สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะไพรวัลย์เผยถึงหมอปลาปมหลวงปู่แสงเลือกข้างชัดเจนไพรวัลย์เผยถึงหมอปลาปมหลวงปู่แสง วันที่ 13 พฤษภาคม 65 ไพรวัลย์วรรณบุตรได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงหมอปลาหลังเกิดดราม่าปมหลวงปู่แสงโดยระบุข้อความว่าถึงพี่หมอปลาครับผมจะขอพูดถึงพี่หมอปลานะครับพูดในฐานะของกัลยาณมิตรและน้องชายที่นับถือกันในเคสของหลวงปู่แสงที่เกิดขึ้นผมมองว่าพี่หมอปลาไม่ได้ทำอะไรที่เป็นเรื่องที่ผิดบาปทั้งหมดนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรที่ถูกต้องทั้งหมดจนไม่มีข้อต้องตำหนิเช่นกันอันนี้ผมอยากให้เราแยกแยะนะครับทั้งคนที่ชื่นชอบและไม่ได้ชื่นชอบพี่หมอปลา การที่พี่หมอปลาเข้าไปตรวจสอบกรณีของหลวงปู่แสงมันมีทั้งคุณและก็มีทั้งโทษมีทั้งส่วนที่ถูกและส่วนที่ผิดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพูดถึงส่วนที่ถูกนะครับคืออย่างน้อยต่อเรื่องนี้พี่หมอปลาก็ทำให้สังคมได้เห็นว่ามีเรื่องไม่ปกติหรือไม่ชอบมาพากลอะไรเกิดขึ้นกับหลวงปู่แสงบ้าง ทำให้สังคมโดยเฉพาะก็คนที่นับถือหลวงปู่ได้รู้อย่างแน่ชัดว่าตอนนี้หลวงปู่มีอาการอาพาธอะไรและควรจะได้รับการอุปถากดูแลแบบไหนนี่ไม่รวมถึงความไม่เอาไหนและใช้ไม่ได้ของกลุ่มลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงปู่อีกนะครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวว่าหากเรื่องนี้ไม่เป็นที่วิจารณ์ในวงกว้างหลวงปู่จะต้องตกเป็นเครื่องมือหรือที่ครหาปรามาสของผู้ที่แสวงหาประโยชน์ตลอดจนถึงผู้ที่ไม่เข้าใจในข้อเท็จจริงอีกนานเพียงใด ในส่วนที่ผิดที่เลี่ยงที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเลี่ยงที่จะไม่รับผิดชอบไม่ได้คือผมอยากจะเตือนพี่หมอปลาในฐานะของน้องชายนะครับว่าความมุทะลุดุดันบางครั้งก็เป็นคุณแต่หลายครั้งก็เป็นโทษการทำอะไรโดยปราศจากการยับยั้งหรือสงวนท่าทีบางครั้งแทนที่จะให้ผลดีมันกลับให้ผลเสีย คนรอบข้างพี่หมอปลามีเยอะนะครับแต่หลายคนไม่ใช่กัลยาณมิตรหลายคนเป็นบ่างช่างยุ และชอบสนับสนุนให้พี่หมอปลาทำอะไรโดยขาดความไตร่ตรองถี่ถ้วนหลายคนต้องการแค่คอนเทนต์ต้องการข่าวต้องการยอดวิวเพื่อเรียกกระแสคนดูอันนี้ผมอยากเตือนให้พี่หมอปลาด้วยความรักนะครับพี่หมอปลาพึงระวังคนกลุ่มนี้ให้ดี กรณีของหลวงปู่แสงนี่ชัดเลยนะครับหลายคำพูดของคณะที่ติดตามพี่หมอปลาไปซึ่งปรากฏในคลิปเป็นคำหยาบโลนมากเป็นคำเสียดสีดูหมิ่นทั้งท่าทางกิริยาอาการก็ขาดความเคารพยำเกรงไม่ว่าจะทั้งต่อสถานที่ซึ่งเป็นศาสนสถานหรือพระที่ถูกกล่าวหาโดยที่ความจริงยังไม่ปรากฏผมปรารถนาที่จะเห็นความสุขุมคัมภีรภาพตลอดจนมีความรัดกุมในการทำงานของพี่หมอปลาพร้อมทั้งสื่อที่ลงพื้นที่ในแต่ละเคสมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นบทเรียนเลยนะครับ ผมถือว่าคนเราทำดี100 ครั้ง ผิดพลาด1 ครั้ง มันเป็นเรื่องปกติสามัญมาก แต่เมื่อผิดแล้วก็ยอมรับแก้ไข ไม่ดึงดัน แสดงสัมมาคารวะ อดโทษ พระพุทธเจ้ายกย่องคนประเภทนี้ว่าเป็นบัณฑิตครับ และส่วนตัวผมก็เชื่อว่าพี่หมอปลาเป็นบัณฑิต เป็นคนซื่อตรง ทั้งยังปรารถนาดีต่อพระศาสนาคนหนึ่ง ขอให้พี่หมอปลาเอากรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้เป็นบทเรียน เป็นเครื่องเพิ่มพูนสติปัญญาของตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามไพรวัลย์ฝากถึงหมอปลา ปมหลวงปู่แสง ไม่เกิดเรื่องก็ไม่รู้อาพาธ กลายเป็นเครื่องมือคนใกล้ชิด ชี้ระวังบางช่างยุ ผิดต้องแก้ไข ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ